สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเข้าป่าอีกแล้วเนาะ วันหยุดคิดถึงป่า มาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างเนาะ ทิ้งเมืองบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ พอดีเจอเห็ดเหลืองๆ นี่เห็ดอะไร เห็ด trattkontarell เอ้ย ไม่ใช่เห็ด kontarell เนาะ เห็ด kontarell เห็นไหม เออ นี่หายากนะเห็ดนี่ นี่ สวยอ่ะ มันขึ้นแล้วมันจะขึ้นเป็นกลุ่ม เห็นไหม เออ สวย นี่ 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 เดี๋ยวให้ดู เออ สวย เดี๋ยวเก็บใส่ถุงเรา <laughs> เห็นไหม เห็นถุงไหม มันก็มือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะ โอ้โห สวยมากเลยอะ เออ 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 นี่ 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 โอ้โห เห็นไหมคะเนี่ย นี่ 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 เห็นไหม มันผุดออกมาจากหญ้าเลยอะ โอ้ย สวยมาก เดี๋ยวเขาไปตัดไอ้ขามัน โอ้ สวย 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 เออ แสดงว่าป่านี้อุดมสมบูรณ์ โอ้ย มันแก่หมดแล้ว นี่ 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 เห็นไหม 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 นี่เห็ดขาไก่นะ เออ เดี๋ยวดูสิ ได้ไหม โอ้ย แก่แล้ว แก่แล้ว นี่ นี่ เห็ดขาไก่นี่ก็อร่อย แต่มันแก่แล้ว นี่ใช่หมดเลย นี่ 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 นี่ใช่หมด ใช่หมด เออ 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 เนาะ เดี๋ยวพาไปดูที่ตรงอื่นบ้าง จุดอื่นบ้าง โอ้ย นี่ป่าเห็ดไก่นี่หว่า นี่เห็ดไก่หมดเลย โอ้ย เห็ดขาไก่ โอ้ย นู่น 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 เจอแล้ว นี่ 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 เจออีกกลุ่มหนึ่งแล้ว นี่ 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 สวยมากเลย โอ้ย นี่เห็นไหม เห็นไหม กำลังผุดออก ผุดออกมาจากป่า ไม่ใช่ จากหญ้า โอ้ย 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 สวย สวยเหลือเกิน นี่ โอ้ย ดูดิ สวยมาก สวยมาก แต่ว่าดูเหมือนว่าจะแก่ไปนิดหน่อย แต่กินได้ กินได้ อุ้ย กำลังออกใหม่ก็มี โอ้ย นี่ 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 ออกใหม่ นี่ กำลังออกมาใหม่ เดี๋ยวเปิดดูดิ โอ้ ไม่มี ตรงนู้น โอ้ย ดีใจมากเลย เออ ได้สามเนาะ เดี๋ยวใส่ถุงเราดิ มันจะแบบ